เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานในจังหวัดนครสวรรค์ได้เข้าตรวจสอบบ่อฝังกลบขยะของเทศบาลนครนครสวรรค์ในตำบลบ้านมะเกลืออำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ หลังจากที่พบว่ามีชาวบ้านร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากกลิ่นรบกวน และกังวลปัญหามลพิษนะคะ ทางผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัด เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้เข้มงวดตรวจสอบบ่อขยะแห่งนี้มาโดยตลอด และไม่พบความผิดปกติ แต่ว่าล่าสุดมีขยะถูกนำมาทิ้งเพิ่มเป็นจำนวนมากทำให้การฝังกลบล่าช้า ประกอบกับมีฝนตกค่ะ ก็เลยทำให้มีกลิ่นรบกวน แนวทางแก้ปัญหาตอนนี้ก็คือใช้น้ำยาชีวภาพ EM ลดกลิ่นก่อนจะเร่งฝังกลบ
เราได้รับข้อร้องเรียนนะครับ เราได้ประชุมกันเมื่อเช้านะครับ ท่านนายกนั่งเป็นประธาน ผมกับทางหัวหน้าสาธารณสุขจังหวัด ผมเองมาด้วยตัวเอง ท่านผู้ว่ามอบหมายว่าให้มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เราก็เลยนั่งคุยกันว่าวันนี้เพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชนด้านท่านสาธารณสุขนะครับ จะมาทดสอบเรื่องกลิ่นนะครับว่า มันเกินมาตรฐานไหม เกิดความรำคาญต่อพี่น้องประชาชนไหมทางสิ่งแวดล้อมภาคนะครับ จะมาทดสอบเรื่องคุณภาพน้ำนะครับที่คิดว่ามีผลกระทบกับชาวบ้านหรือไม่ วันนี้เพื่อการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มีความคิดเห็นบางส่วนจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ทางเข้าบ่อขยะฝังกลบนะครับ บอกว่าปกติไม่ได้รับผลกระทบจากบ่อขยะ แต่จะมีแมลงวันชุกชุมบ้างในช่วงฤดูร้อน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะบ่อขยะหรือว่าเป็นเพราะฟาร์มเลี้ยงหมูในพื้นที่ครับ
เพราะมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ติดอยู่สองแห่ง คือโรงขยะกับโรงหมู ใช่ไหมมีโรงหมูอยู่ทางใต้เราทางใต้เราอะเขาเลี้ยงหมู แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันหน้าร้อนเนี่ยแมงวันมันเยอะเป็นเพราะว่าสองอันนี้หรือเปล่า แต่ความผลกระทบกับโรงขยะที่อยู่ทุกวันนี้ มันก็ไม่มีกลิ่น มันไม่มีกลิ่นนะ ที่มีกลิ่นมากคือโรงหมูมากกว่า บางทีอะกลิ่นมันโชยมาเหม็นมาก แล้วน้ำก็เสีย อันนี้ผลกระทบจริงๆเลยคือตรงนี้มากกว่า
มีรายงานว่าจังหวัดนครสวรรค์ได้พิจารณาพัฒนาระบบจัดการขยะมูลฝอยของเทศบาลนครนครสวรรค์แล้วนะคะ จากระบบฝังกลบเป็นระบบกำจัดขยะมูลฝอยด้วยการแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงพลังงานแล้วนำไปผลิตเป็นไฟฟ้า แต่ว่าในช่วงที่โควิด-19 ระบาด การก่อสร้างก็เลยล่าช้าออกไป คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมปีหน้าค่ะ